เอาละครับคุณผู้ชมครับเราเราพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกของสังคมกันไปแล้วท่าทีของรัฐบาลไปแล้วทีนี้เรามาฟังมุมมองของนักวิชาการด้านความมั่นคงนะครับที่ก็
อ่า
จับตาเรื่องนี้อยู่นะครับว่าท่านมีมุมมองอย่างไรนะครับทั้งท่าทีของรัฐบาลกัมพูชาที่ล่าสุดเนี่ยนะครับจะเอาเรื่องนี้ฟ้องศาลโลกท่าทีของรัฐบาลไทยนะครับท่าทีของกองทัพไทยภาพรวมเป็นยังไงนะครับพูดคุยกับ ดร.ปณิธานวัฒนายากรนะครับนักวิชาการด้านความมั่นคงจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับสวัสดีครับอาจารย์ปณิธานครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณปรเมศครับ คุณกิติมาครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์มองมองถ้าไม่เอาเรื่องอารมณ์ความรู้สึกซึ่งตอนนี้คนไทยนี่คุกรุ่นมากเลยเอาภาพรวมของเกมเกมนี้นะครับว่าเอ๊ะมันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุที่มีการปะทะกันเป็นบางจุดหรือมันเป็นภาพใหญ่ผมอ่าน Facebook อาจารย์บอกมันเป็นอะไรนะแผนสามง่าม ของ รัฐบาลกัมพูชาอยากให้อาจารย์อธิบายตรงนี้ให้เข้าใจง่ายๆกันอีกนิดหนึ่งครับ
ครับครับได้ครับ จริงๆเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยแก้ไม่ยากนะครับ
ครับ
สภาวะผู้นำที่เข้มแข็ง
อืม
นะครับก็จะช่วยได้เยอะที่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าไม่ใช่จะไปรบกับใคร หรือจะก้าวร้าวนะครับ จริงๆที่ทำมาในภาพรวมที่เรามีท่าทีปรองดอง
ครับ
มีท่าทีนุ่มนวลเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักการในการทูตของเราอยู่แล้ว แต่ว่าสภาวะผู้นำเนี่ยต้องชัดเจนและเข้มแข็งไอ้นั่นเป็นหอกอ่าที่คมที่สุดนะครับง่ามที่อยู่ตรงกลางของทางฝั่งกัมพูชานะครับเขาเดินแทบจะสุดซอยเลยนะครับ
ครับ ครับ อืม
คุณปรเมศครับคุณกิติมาครับคือเขาเตรียมการที่จะไป ศาลโลกไว้แล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม อืม
แล้วเขาก็คิดว่าได้เปรียบนะครับแล้วก็เขาใช้ฐานของประชาชนเมื่อวานหนึ่งร้อยแปดสิบสองเสียง ก็ทำให้เขาชอบธรรมมากขึ้นในระบบโลกนะครับว่าประชาชนก็สนับสนุนให้เรากับเขาเนี่ยไปตกลงกันด้วยสันติวิธีใน
ครับ
องค์กรระหว่างประเทศนะครับซึ่งเขาได้เปรียบอันนี้ในวงเล็บนะครับแล้วก็หลักฐานต่างๆแผนที่ต่างๆเนี่ยเราก็เราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่ามันก็ให้น้ำหนักไปทางเขาเยอะนะครับ
อืม
อันนี้คงจะทำไม่ได้ภายในวันสองวันคงเตรียมการมานานมากนะครับ
ครับ
แล้วก็คงมีแนวทางที่จะเดินไปตรงนั้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ดำเนินการอีกเรื่องหนึ่งที่เราไม่ค่อยเคยเห็นมาก่อนนะครับ ก็คือว่าสถาปนา กำลังความเข้มแข็งเข้าไปในพื้นที่ที่จริงๆตกลงกันว่าจะไม่เข้าไปนะครับแต่ที่ที่บริเวณต้นพญาสัตบรรณเนี่ยชัดเจน
อืม ครับ ครับ
นะครับ
ฮะ
ว่าเขาจะไม่ถอนกำลังออกเขาเขาเขาแถลงชัดเจนนี่เป็นความ
ครับ
อ่าอ่าเป็นความชัดเจนเป็นความ พูดง่ายๆว่าก้าวร้าวทางการทหารในพื้นที่นะครับเป็นนโยบายเชิงรุกแต่ว่า
ครับ
ถ้าจะมองจากกัมพูชาก็ชัดเจนนะครับแปลว่าเขาทั้งหมดก็ไม่ได้เขาจะปักธง นะครับสร้างแนวต้านเพื่อเจรจากับเราต่อไปหรือว่าขึ้นศาลต่อไปในยามที่เราอาจจะอ่อนแอในในในเชิงความมั่นคงหรือไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่หลายคนต้องสังเกตนะครับส่วนท่าทีที่ปรองดองจะประชุม
ครับ
คณะกรรมการต่างๆของเหล่าทัพของผู้นำนี่ก็ก็ก็ดีนะครับจริงๆวันน่าจะกำหนดกันเป็นการภายในแล้วต้นสัปดาห์ ปลายสัปดาห์นี้หรือต้นสัปดาห์หน้าน่าจะระบุวันได้ชัดเจนนะครับคงจะเร็วแต่ว่าผมเองก็ไม่เชื่อว่า
ครับ
ทั้งคณะกรรมการชายแดนทั่วไปและคณะกรรมการอื่นๆจะแก้ปัญหาได้เพราะว่าไม่ได้ถูกออกแบบมาให้แก้ปัญหาวิกฤตแบบนี้นะครับอาจจะต้องคิดกันใหม่สองสามเรื่องครับแต่ใช่ครับของเขาเนี่ยเดินสามทางเลยครับเดินไป
อืม
ยัง ระบบนานาชาติแล้วก็กระตุ้นความรู้สึกของประชาชนแล้วก็ทางยุทธการก็เข้าพื้นที่
ฮะ อืม
คุณก้องคุณกิติมาคงไม่เคยเห็นอาวุธใหม่ๆเหล่านี้ทั้งที่มหาอำนาจทิ้งไว้ให้ใช้ให้เปล่าเขาซื้อมาบ้างนะครับ
ครับ
หลายอย่างเลยนะครับไม่ต้องพูดถึงปืนใหญ่อัตราจรหนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบสองมิลลิเมตรอะไรต่างๆเหล่านั้นใน YouTube มีหมดนะครับเข้าไปดูได้จรวดหลายลำกล้องของจีนของเช็กโกสโลวาเกียทั้งหมดเหล่านี้ทำให้เขาก็ค่อนข้างคึกคักคึกเขิม
ครับ อืม
นะครับไอเนี้ยความสำเร็จ ถ้าจะพูดอย่างกลางๆท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมอาจจะขัดใจเล็กน้อยจริงๆกองทัพเราก็ประเทศเราก็ประสบความสำเร็จในการลด การเผชิญหน้าลดการปะทะที่จริงถ้าจะปะทะกันก็จะรุนแรงกว่านี้นะครับ
อืม
การลดการเผชิญหน้าที่ภาษาทางการเขาเรียกว่า de-escalate เนี่ยมันก็ทำทำทีเหมือนกัน นะครับแล้วก็ทำในพื้นที่ที่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่สำเร็จที่ช่องจอมนะครับก็ก็พบกันคุยกันแต่ว่าใช่ครับสามง่ามของเขาเนี่ย
ครับ
ถือโดยคนแทบจะคนเดียว
อืม
แล้วก็กำลังทิ่มแทงเราอยู่ครับ
ครับ คือฟังฟังอาจารย์อธิบายเนี่ยนะครับ ก็เห็นภาพว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่เอ่อไอไอกลยุทธ์สามง่ามของกัมพูชาเขามีประสิทธิภาพ เพราะว่า ไอ้ความเป็นเอกภาพของการนำของผู้นำเขาด้วยหรือเปล่า ทั้งทั้งผู้นำการเมืองทั้งผู้นำกองทัพของเขา คือทำอะไรเข้าไปทางเดียวกันหมดเลย อันนี้มีส่วนไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ข้อได้เปรียบของกัมพูชาอยู่ตรงนั้นนะครับความเป็นเอกภาพในเชิงบุคคลนะครับตระกูลฮุนเนี่ยมีมีหลายคนที่มีบทบาทสูงมากนะครับคุณมนิตเจ้ากรมข่าวอันนี้ก็ปล่อยข่าวทุกวันนะครับ
อืม อืม อืม
คุณมเนตรนายกรัฐมนตรีก็พยายามปรองดองรอมชอมอันนี้ก็ง่ามหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ก็ตัวเองก็สถานภาพทางการเมืองดีขึ้นก็จริงแต่ว่าก็ยังไม่พ้นรกพ้นพงพ้นขวากหนามนะครับอาจจะมีต้องมีตัวช่วยจากข้างบนลงมานะครับไอ้นี้นะครับก็ก็เป็นระบบแต่ว่าของเขา
อืม
ขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับถ้ากลุ่มบุคคลนี้ไม่อยู่
อืม
ผมก็ไม่ทราบว่านายเปียบันแล้วก็ลูกชายที่คุมกำลังต่างๆจะจะทำตามนี้หรือเปล่านะครับเพราะเขาก็คุ้นเคยกับเราแต่ว่าของเราเนี่ยไม่ใช่นะครับของเราเนี่ยมีระบบ
อืม
สภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยคือสภาสงครามเราออกแบบมาให้ทำงานในการวิกฤตแบบนี้เลยนะครับตั้งแต่ล้นเกล้ารัชกาลที่หกถ้าเราสั่งประชุมฉุกเฉินสภาความมั่นคงเนี่ย
อืม
จะดีกว่าคนเดียวถือง่ามสามง่ามด้วยกัน
อืม
นะครับก็จะกำหนดบทบาทชัดเจนแล้วมันก็จะมีแรงกระเพื่อมไปในระดับนานาชาติว่าเราจริงนะครับแล้วเราก็เปิดเผยโปร่งใส
ครับ
ที่สิงคโปร์เมื่อวานเนี่ยนะครับ มันเป็นบรรยากาศที่แปลกมากมีคนโจมตีเราว่าเราไปลุกล้ำเขาก่อนไปลุกล้ำอธิปไตยไปใช้กำลังแต่ว่าปรากฏว่า
อ๋อ
คนสนับสนุนเรามีน้อยนะครับ
ครับ
พันธมิตรเราที่เราคิดว่าจะสนับสนุนเราก็ไม่สนับสนุนเราก็เฉยๆไปเยอะนะครับอันนี้เป็นสิ่งบอกเหตุเหมือนกันว่าต้องต้องรีบปรับปรุง
อืม
นะครับการทำงานนะครับแต่พื้นฐานดีอยู่แล้วไม่มีใคร ตำหนิอะไรนะครับเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงกลาโหมก็ทำเต็มที่แม่ทัพ ก็ทำเต็มที่แต่ว่ามันไม่พอในยามวิกฤตแบบนี้นะครับมันจะต้องร่วมมือกัน
อืม
แล้วก็ให้เกิดเอกภาพให้เป็นง่าม เดียวกันนะครับจะกี่ง่ามก็แล้วแต่นะครับจริงๆไอ้สามง่ามนี่เราก็ใช้นะครับคุณปรเมศครับคุณกิติมาครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
การทูตการทหารการเมืองแต่เพิ่นว่ามันย้อนแย้งกันไปเยอะนะครับ
อืม
แล้วสุดท้ายมันมีสิ่งบอกเหตุอีกสองอย่างนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันถึงได้บานปลายขนาดนี้ถึงถึงแม้ว่าขณะนี้ก็ถือว่า ในในทางการทหารไม่ได้บานปลายแล้วมากนะครับก็กำลังระงับยับยั้งกันอยู่แต่ว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ครับครับ
น่าจะเป็นเพราะว่าเขาประเมินเราต่ำไปครับแล้วเขาก็ประเมินว่าเราอาจจะอยู่ในสภาพที่ทำอะไรไม่ได้หรือว่า
อืม ฮะ
อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาประชุมพรรคกันมีหัวหน้าพรรคการเมืองเกือบ สามสิบพรรคมาคุยกันสี่สิบพรรคครับมาคุยกันสามสิบแปดพรรคอ่าก็ดูมีความ
อืม
พอใจมีความสบายใจแล้วก็ได้สื่อสารกลับมายังเมืองไทย ขอเรื่องด่าน ขอเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะเผชิญหน้ากับเราก็แสดงว่าเขาวางแผนแล้วเขาก็บรรลุเป้าหมายในระดับหนึ่งไปแล้วนะครับ
อืม อืมครับ
ค่ะ
อันนี้ทำให้ทำให้เห็นว่าเราอาจจะอยู่ในสภาวะที่เสียเปรียบและเป็นเหตุผลหนึ่งที่คนไทยอาจจะไม่สบายใจครับ
ครับอาจารย์ครับเออปัญหาหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะนี่เป็นปัญหาด้วยหรือเปล่าที่ทำให้นโยบายของฝ่ายนโยบายเราเนี่ยการขยับต่างๆเนี่ยมันทำได้ไม่เต็มที่นั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างทักษิณกับฮุนเซนซึ่งมันมีมันมีความซับซ้อนมันไม่ใช่แค่เพื่อนกันเฉยๆมันมีมิติเรื่องผลประโยชน์เรื่องการเมืองอะไรต่อมีอะไรด้วยตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญไหมครับอาจารย์
เอ่อครับเอ่อตรงนี้เนี่ยถ้าเมื่อกี้ที่ที่ที่พูดกันนะครับว่าปลายสัปดาห์ที่แล้วที่เขาประชุมพรรคแล้วเขาบอกว่าเขาสื่อสารมาแล้วทางนี้ก็เข้าใจแล้ว
อืม
นะครับไอ้นั่นอาจจะเป็นสัญญาณที่สับสนสำหรับเรานะครับ
อืม
อาจจะต้องแยกแยะให้ชัดเจนว่าเอ่อเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ก็ถือว่าไม่ ไม่ใช่ไม่ดีนะครับก็อาจจะสามารถหยุดยั้งไม่ให้บานปลายแต่ว่าการเดินหน้าด้วยความเข้มแข็งการเข้าไปผลักดัน แนวต้านของเขาเนี่ยซึ่งทำกันอยู่นะครับขณะนี้กองทัพก็ทำแต่ว่ามันจะต้องชัดเจนมากกว่านี้จาก
อืม
ฝ่าย การเมืองของเราฝ่ายผู้นำของเราสภาวะตรงนั้นนะครับอาจจะต้องแยกออกจากสภาวะส่วนตัว ของเขาใช้ความรู้สึกความสัมพันธ์ส่วนตัวน่าจะเป็นประโยชน์กับเขานะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่จะเป็นประโยชน์กับเราโดยรวมหรือไม่เนี่ยก็จะต้องให้ชัดเจนที่สภาความมั่นคงนะครับแล้วก็ที่ผู้นำนะครับแยกออกไปจากเรื่องครอบครัวนะครับเรื่องส่วนตัวซึ่งก็มีคำถามเยอะครับคุณปรเมศครับ
อืม ครับ
ครับ
อาจารย์คะท่าทีของนายกรัฐมนตรีบ้านเราควรจะเป็นยังไงต่อเหตุการณ์นี้คะ
เอ่อถ้าจะเอา กัมพูชาเป็น เป็นแม่แบบซึ่งก็ไม่น่าจะพูดอย่างนั้นเดี๋ยวจะโกรธกันไปกันใหญ่นะครับ
ตัวอย่าง ค่ะ
ก็ก็ลงพื้นที่ครับลงพื้นที่
อืม
นะครับ
ฮะ
ลงพื้นที่ดูแลชาวบ้านดูแล กำลังพลให้กำลังใจ ดีไม่ดีอยู่ตรงนั้นสักพักใหญ่ก็ได้งดการช้อปปิ้งนะครับงดการเดินทางอะไรที่ไม่สำคัญ
อ่า
งดวันหยุดสุดสัปดาห์ พักผ่อน เอาแล้วก็ลงพื้นที่นะครับกับแม่ทัพนายกองกับฝ่ายความมั่นคงแล้วก็อยู่ที่นั่นสักพักหนึ่งนะครับ
อืม
ให้ให้ให้กองทัพภาคสองหรือว่ากองกำลังพิทักษ์ชายแดนเนี่ยเขามั่นใจว่าเขากับฝ่ายการเมืองเนี่ยไม่มีปัญหา
อืม อืมอืม
เพราะฟังคุณปรเมศคุณกิติมาตั้งข้อสังเกตแบบนี้คนก็งงผมก็งงว่าตกลงมีปัญหาจริงหรือเปล่า
อืม
อืม
นะครับก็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 แก้ตรงนั้นความเป็นผู้นำที่เข้มแข็งอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็สองก็ใช้มติของสภาความมั่นคงนะครับก็คือมติของประชาชน
ครับ อืม
เพราะว่าตัวแทนเกือบสิบกว่าคนเนี่ยมาจากประชาชนทั้งนั้นนะครับว่าจะทำอะไรนะครับจะ
อืม
จะต้านไม่ให้เขาลุกขึ้นมายังไงนะครับแล้วก็
อืม ครับ
สัญญาณเหล่านี้ยังไม่ต้องไปลุกฝั่งเขาเลยนะครับก็จะคุยกันได้แล้วทางที่ดีก็สั่งให้
อืม ฮะ
ข้อมูลต่างๆที่จะประชุม เจ บี ซี ภาพถ่ายทางอากาศนะครับ ว่าว่าเข้าไปกันตรงไหนเข้าไปเมื่อไหร่ก่อนเมื่อไหร่หลังเมื่อไหร่เนี่ยไม่ใช่ความลับทั้งหมด
ครับ
ให้ประชาชนรับทราบ ความแปรปรวนก็จะลดลงนะครับแล้วก็
อืม
ความรู้สึกขัดแย้งย้อนแย้งกันภายในประเทศเราซึ่งทางกัมพูชาแทบไม่มีนะครับ
ฮะ
ค่ะ
เขาคุมได้เกือบทุกเกือบทุกง่ามเพราะฉะนั้นเขาทำให้เราค่อนข้างเสียเปรียบเหมือนกันครับ
อาจารย์คะ เจ บี ซี ยังจะใช้ได้ไหมคะ ในเมื่อฮุนเซนประกาศกล้าวกลางสภาว่า เอ่อ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยมันล้าหลังไปแล้วมันเอาไปแล้วอะค่ะ
ครับ ในระดับปฏิบัติอาจจะพอได้นะครับแต่ว่าระดับผู้นำใช่ครับคุณจิตมาครับดูท่าทางจะต้องคิดกันใหม่นะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเขาไปศาลเราขอยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เลยได้ไหมถ้าเราขอทำ เอ็ม โอ ยู ใหม่กับเขานะครับแล้วก็ปลดพันธนาการหลายอย่างที่เขาไม่พอใจแล้วไม่พอใจแล้วก็ลงมาในทะเลขุมทรัพย์พูดกันว่ามหาศาลทำให้ชัดเจนว่าระหว่างที่ยังปัก
อืม
หลักเขตแดนกันไม่ได้เนี่ยขอพลังงานมาใช้กันก่อนใครลงทุนมากก็ได้มากตามสัดส่วนที่ยุติธรรม จนหลุมแก๊สจะหมดอยู่แล้วครับไทยมาเลเซียนะครับ เจ ดี ยังไม่ได้ตกลงเรื่องเขตแดนเลยครับแต่ก็แต่ก็เดินได้นะครับ
อืม ครับ
พลังงานจะได้ถูกลงคุณปรเมศคุณกิติมาพวกผมก็จะได้สบายขึ้นด้วยตอนนี้ก็ลำบากลำบนกันไปหมด
อืม ครับ
นะครับถ้าเราเสนอเชิงรูปแบบนั้นนะครับเรื่องการไปศาลระหว่างประเทศก็อาจจะชะลอได้เพราะไม่งั้นคงไม่ต้องทำอะไรกันไปอีกชั่วอายุคนถ้าไปที่ศาลนะครับพลังงานก็ไม่ต้องพัฒนานะครับเรื่องอื่นๆก็หยุดอันนี้ประชาชนกัมพูชาก็จะช่วยเราตอบรับว่าทำไมไม่มาทำตรงนี้กับเราก่อนอันนี้อันนี้เป็นหนึ่งในสภาวะผู้นำสภาวะเชิงรุก
ฮะ อ่า อ่า ครับ
ที่เราทำได้ครับ
เอ๊ะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของบทบาทของสภาความมั่นคงสมชเนี่ยแต่เราเรายังไม่เห็นข่าวความเคลื่อนไหวอะไรตรงนี้เลยเนี่ยครับมันมันตรงนี้มันเข้าเงื่อนไขหรือยังที่สมชจะต้องมีการประชุมกันกำหนดท่าทีแบบนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับคุณปรเมศน่าจะต้องถามคำถามนี้กับท่านเลขาธิการสภาความมั่นคงนะครับซึ่งเป็นเลขาธิการของสภาที่จะประชุมนะครับของสำนักงาน
อ่า ครับ
เลขาธิการนะครับแต่ว่าถ้าจะถามพวกเรานักวิชาการทำงานเรื่องนี้มาสามสิบกว่าปีนะครับเคยช่วยงาน ที่สมช.ก็มีนะครับเราก็บอกว่าน่าน่าจะเมื่อวานครับเมื่อวาน นะครับที่ต้องประชุมกัน
อืม อืม
นะครับแล้วก็กำหนดทิศทางให้ชัดเจนคือต้องประชุมกันแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด
ฮะ
นะครับ
ฮะ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยก็ถ้าประชุมกันปุ๊บทางฝั่งกัมพูชานะครับตีห้าสี่สิบห้าใช่ไหมครับปะทะกัน
อืม
ค่ะ
นะครับที่ช่องบกนะครับวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดตอนบ่ายก็ประชุมได้ครับยี่สิบแปดยี่สิบเก้ายี่สิบแปดตอนกลางคืน
อืม หมายถึงพอมีการปะทะกันที่ช่องบกสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยเอ่อโดยโดยหลักแล้วมันต้องเรียกประชุมกันเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ความเสียหายกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็จะไม่เกิดขึ้นมาก
อืม
สัญญาณก็จะชัดเจนว่า วันที่ยี่สิบแปดนะครับวันนั้นเราเอาจริงแล้วนะครับเรายกระดับแล้วนะครับเราให้ความสำคัญแล้วยี่สิบเก้านายกรัฐมนตรีกับคณะลงพื้นที่ได้เลยครับ
อืม ฮะ
นะครับเพราะว่ายี่สิบแปดตกลงกันแล้วนะครับตามตามสภาความมั่นคงเป็นมติสูงสุดแล้วของฝ่ายความมั่นคงไม่มีสภาอะไรสูงกว่านี้แล้วนะครับ
ฮะ ครับครับ
มันเป็นสภาสงครามซึ่งออกแบบมา
อืม
ตรงนี้ไม่ใช่สภาวะสงครามก็จริงแต่ว่ามันมีคนเสียชีวิตนี่ครับแล้วเขากำลังกล่าวหาเราว่าเราทำให้เขาเสียชีวิตเขาต้องการกรรมการระดับนานาชาติมาสอบสวนด้วยซ้ำครับ
อืม ครับฟังดูฟังดูอาจารย์อธิบายตามหลักการเนี่ยนะก็เออมันก็เป็นเรื่องใหญ่แต่ไปฟังพ่อนายกซึ่งเอาเอาเอาว่ากันตามตรงเนี่ยทุกคนก็ยอมรับกันว่าเขามีบทบาทสำคัญกับรัฐบาลชุดนี้มากเลยเนี่ยนะครับก็พูดทำนองแบบเออมันก็แค่ป่าไม้ไปเตะตะกร้อกันดีกว่าอะไรแบบเนี้ยมันทำให้น้ำหนักของเอ่อความจริงจังของเรื่องนี้ลดลงไปมากน้อยแค่ไหนอาจารย์
ครับตอนนี้ต้องหยุดเตะตะกร้อกันก่อนครับมามาทำงานแก้ปัญหาป้องกันอย่าให้เกิดปัญหาประชุม เจ บี ซี กันก่อน
อืม
นะครับแล้วค่อยกลับไปเตะตะกร้อกันอีกทีหนึ่งแต่ตรงนั้นก็รับฟังได้นะครับความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ไม่ใช่จะเลวร้ายถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องทับซ้อนอะไรกับผลประโยชน์ของประเทศนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
อ่าก็ก็ใช้ประโยชน์ได้กัมพูชาใช้ประโยชน์อยู่ครับเขาบอกว่าคุยกันเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหา
อืม ครับ
อ่าเราก็พูดอย่างนั้นได้นะครับ
ครับ
แล้วก็แต่ว่าพูดอย่างนั้นแล้วก็ต้องแยกออกจากง่ามอื่นนะครับให้
อืม
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับให้หน่วยความมั่นคงซึ่งถูกกำกับโดยรัฐบาลอย่างใกล้ชิดทำงานตามกลไกที่เรามีข้อได้เปรียบของเราคือเรามีกลไก นะครับเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลมันไม่วูบวาบนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็มีข่าวลือเยอะนะครับของตระกูลฮุนว่าจะเอายังไงความขัดแย้งในตระกูลฮุนก็มีนะครับเขาไม่ได้เห็นด้วยทุกอย่าง
อืม อืม ครับ
ที่เขาทำกับเรานะครับ
ฮะ
เรื่องแบบนี้ของเราเนี่ยจะมีน้อยกว่าเพราะมันมีระบบค้ำยันอยู่มีกฎหมายรองรับ
ครับ ครับ
ถ้าเราไม่ใช้ประโยชน์ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะไปเข้าทางเขาครับคุณปรเมศครับ
ฮะ ครับเรื่องปิดด่านเนี่ยอาจารย์ครับเอ่อก็มีการพูดถึงกันเยอะนะครับปิดแล้วมันมีผลดีผลเสียเป็นประโยชน์กับเราในทางยุทธการอะไรตรงนี้ยังไงบ้างครับ
เออ
คือมันไม่จำเป็นต้องปิดทั้งหมดหรือเปิดทั้งหมดหรือว่าไม่จำเป็นต้องปิดทุกส่วนนะครับแต่ว่าช่องผ่อนปลนสิบช่องด่านธรรมดาหกช่องต้องต้องต้องคัดกรองให้มากขึ้นโดย
อืม
ปกติของมาตรการรักษาความปลอดภัยเวลามีการสู้รบอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ช่องช่องที่มีปัญหาจริงๆอย่างที่ช่องจอมเนี่ยก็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 ดันออกไปให้อยู่ตรงนั้นก็ได้นะครับให้ปกติแต่แต่ช่องอื่นที่กำลังล่อแหลมเนี่ยก็ลดระดับลง
ฮะ อืม
การปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับการไม่ทำอะไรเป็นแบบเรื่องปกติจะส่งสัญญาณชัดนะครับว่าเราเอาจริงว่าแต่ว่าต้องเยียวยาภาคเอกชนด้วยนะครับเขาเดือดร้อนมากแล้วก็เขากำลังอกสั่นขวัญแขวนว่าคุณปรเมศคุณกิติมาจะสั่งปิดช่องเหล่านี้เมื่อไหร่
อืม
นะครับ
อืมอืม
สื่อมวลชนก็ปิดช่องเหล่านี้ไปแล้วนะครับแล้วรัฐบาลก็กำลังชั่งน้ำหนักอยู่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเขาก็กลัวว่าเขาจะแย่แน่นะครับเพราะว่าประชาชนก็อยากจะให้จัดการให้ชัดเจนแต่ทีนี้ก็จะกระทบกับชาวบ้านด้วยก็ต้องหาทางออกด้วยครับแต่ว่าถ้าไม่ส่งสัญญาณเลยไม่ควบคุมการเข้าออกเลยเดี๋ยวจะมีปัญหาอื่นซับ
อืม ครับ ครับ
ทับซ้อนตามมารวมทั้งพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายที่ขณะนี้กำลังเป็น
อืม
ข้อพิพาทกันอยู่เหมือนกันของสองประเทศครับ
ค่ะ
อืม
อาจารย์คะคำพูดที่บอกว่า กัมพูชาจะไปศาลโลกก็ยื่นไปสิถ้าไทยเราไม่ยอมรับสักอย่างปฏิเสธทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลใจใดๆเลยถ้าเราไม่ยอมรับคำพูดนี้จริงทั้งหมดไหมคะอาจารย์
ก็จริงส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าเราเป็นประเทศประชาธิปไตยมันเป็นสิทธิ์ของเรานะครับหลายประเทศก็ทำแบบนั้นก็คือไม่ไม่ไม่รับทั้งประเทศใหญ่ประเทศเล็กนะครับแต่ว่าในกติกาสากลที่เราเป็นภาคีเนี่ยการปฏิเสธมันจะต้องมีน้ำหนักไม่งั้นมันก็จะไม่น่าเชื่อถือและกลาย
ค่ะ
อืม
เป็นหลายมาตรฐานทั้งทั้งที่เป็นเรื่องรักษาผลประโยชน์ของเราเราชี้แจงได้ครับว่าหนึ่งนะครับที่เราไม่ไปเพราะเรามีกลไกที่ดีกว่านะครับจะทำงานร่วมกับกัมพูชาเนี่ยเป็นอะไรที่น้ำหนักมากและจริงๆศาลยุติธรรมรอบที่สองคราวที่แล้วก็บอกว่า อาณาบริเวณรอบๆปราสาทเนี่ยให้กลับมาตกลงกันเองศาลกำหนดไม่ได้นะครับมันก็จะกลับมาที่จุดเดิมว่าทั้งสองประเทศต้องคุยกันอันนี้เป็นเป็นน้ำหนักอยู่แล้วนะครับ
อืม
สิงคโปร์มาเลเซียที่เขาไปแล้วเขาตกลงกันได้เพราะว่าก็ใช้ระบบอังกฤษเหมือนกันแผนที่เดียวกันนะครับของเรามันมันคนละมาตรฐานคนละระบบเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่า
อืม
ที่เราจะไม่ไปเพราะว่าเรากำลังคุยด้วยดีกับกัมพูชามีข้อเสนอใหม่ๆ
อืม
แล้วก็ ถ้าจะ ตอกย้ำศาลไปว่าแผนที่ของศาลเอ่ยหลักฐานศาลเอ่ยมันมาจากเจ้าอาณานิคมฝรั่งเศสก็ได้นะครับแต่ว่า สไตล์เราฮะคุณต้องครับคุณกิติมาครับเราไม่ค่อยไปตอกย้ำไปเหน็บแนมใครก็ไอศาลพวกนี้อยู่ในระบบของเจ้าอาณานิคมทั้งนั้นนะครับรวมทั้งลูกขุนด้วยใครๆก็ทราบจะพูดไหมล่ะครับ
อืม อ่า ครับ คือเหมือนกับเราเนี่ยจนเอ่อชาวบ้านบอกเราเนี่ยผู้ดีเกินไปหรือเปล่าอาจารย์บางทีมันก็ต้องเล่นบทแบบเกรี้ยวกราดกันบ้างไหมฮะในเวทีระหว่างประเทศแบบเนี้ย
เอ่อ ผู้ดีไม่มีเกินไปไหมครับคุณปรเมศผู้ดีก็ผู้ดีนะครับ แต่ว่าแต่ว่าใช่ครับมันต้องเล่นหลายบทใช่ครับมันต้องมีหลายง่ามแต่ว่าใครจะถือง่ามก็แล้วแต่มันต้องมีหลาย
เออ อ่า อ่าอ่า
มาตรฐานใช่ไหมครับมันต้องมีลวดลายซึ่งเรามีนะครับเมื่อก่อนเรามีหลายง่ามถือกันหลายคนเสรีไทยก็ถือ
ฮะฮะ อ่า อ่า
ง่ามหนึ่งนะครับรัฐบาลก็ถือง่ามหนึ่งจะงงไปหมดในที่สุดแล้วก็โผล่ไปยังผู้ชนะข้างผู้ชนะ
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็ไม่มีใครว่าอะไรเราความ เก่งตรงนั้นยังมีอยู่นะครับยังสะสมอยู่แล้วก็ลวดลายตรงนั้นก็ยังมีอยู่แต่หายไปเยอะครับอันนี้คนก็เป็นกังวล
ครับ
แล้วก็ตกใจกันมากว่าหายไปไหนหมดครับ
อืม ครับสุดท้ายครับอาจารย์ครับความน่าเป็นห่วงที่สุดของสถานการณ์ณขณะนี้คืออะไรครับอาจารย์
ครับก็ความแปรปรวนของความรู้สึกของคนทั้งสองประเทศ
อืม
นะครับเรื่องเหล่านี้มันอยู่ในสังคมออนไลน์แล้วมันก็สับสนอลหม่านนิดหน่อยนะจับต้นชนปลายไม่ถูกยกเว้นพวกเราที่อาจจะมีหลักบ้างนะครับแต่ว่าคนทั่วไปก็น่าเห็นใจครับไหนสภาพเศรษฐกิจไหนการค้าขายไหนการท่องเที่ยวลดลงแล้วพอมาเจอแบบนี้มันก็เครียดนอนไม่หลับแล้วก็ไม่รู้จะทำไงก็โกรธก็หงุดหงิดนะครับอันนี้ต้องตอบสนองต่อความรู้สึกของทั้งสองประเทศซึ่งทางฝ่ายกัมพูชาน่าจะทำอย่างเข้มข้นมากกว่าเรานะครับอันนี้ต้องระวังแล้วก็สองก็คือว่า
อืม ครับ
เอกภาพครับสุดมันมาจบที่เอกภาพ
อืม
ถ้าเรามีเอกภาพสถานการณ์ก็จะคลี่คลายได้เร็วครับ
ครับผมอ่าละครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ปณิธานครับ
ค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะคะ ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคง
ครับ
ค่ะ
อ่านี่อาจารย์ก็ให้ข้อมูลให้แง่มุมที่ เป็นประโยชน์มากเลยนะครับน่าสนใจมากนะ
แต่ พี่กองถ้าอ่านคอมเมนต์เนี่ย
อืม
คือตอนนี้กองเชียร์เราอะไปเกิน
อ่า
รัฐบาลแล้วล่ะ เออ
ก็อย่างที่อาจารย์บอกไงว่า
<laughs> ค่ะ
คือคือกัมพูชาเนี่ยผู้นำเขาเขาเล่นทุกบทไงแต่เขาแบ่งกันเล่นใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บทกล้าวก็มีคนคนเล่น
ค่ะ
นะครับบทเจรจาก็มี
ค่ะ
นะบทที่จะคุยกับประชาชนเขาก็มี
ค่ะ
นะอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่ามีแฟนรายการเราที่เขาไปทำธุรกิจที่กัมพูชาเขาบอกโอ้โหข้างในเขานี่เขาปั่นกันน่าดูเลย
อ่าอ่า ค่ะ
อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องการเมืองระหว่างประเทศเรื่องเวทีนานาชาติเนี่ยเขาก็เดินนำไปแล้วใช่ไหมเมื่อวานนี้มีมติแล้วว่าโอ้เดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ไปศาลโลก
ค่ะ
อันที่น่าตกใจคือที่เมื่อกี้อาจารย์เล่าให้ฟังว่าในการประชุมวงหนึ่งเนี่ยที่ต่างประเทศรู้สึกจะเป็นที่สิงคโปร์
สิงคโปร์ค่ะ
เออนะเออ ส่วนใหญ่เนี่ย เขาเข้าใจทางกัมพูชา
ค่ะ
เออคือพวกนี้ว่าแปลว่าอะไรข่าวสารทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยนะไปถึงเนี่ยนานาชาติมากกว่าเราคือเขาเขาสามารถที่จะโน้มน้าวเออ
เขาสื่อสารไปถึงอืม
โน้มน้าวอะไรต่างๆแบบนี้จนคนรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนกับเราไปรังแกเขาไหมอะไรเพราะว่าวันแรกปุ๊บเขาชี้นิ้วเลยว่าเราลุกลานเขา
ค่ะ
ทั้งนั้นจริงๆเราบอกเอ็งอะลุกลานข้าเอ็งล้ำแดนข้าเข้ามา
ค่ะ
คือมันก็ เนี่ยมันสงครามมันมีหลายมิติจริง
สงครามข่าวสารสำคัญที่สุด และบ้านเรารัฐบาลเราอ่อนด้อยเรื่องนี้มาก
ๆนะฮะ อืม
นอกจากท่าทีที่ไม่เข้มแข็งแล้วเนี่ย การส่งข้อมูลให้ประชาประชาชนน่ะมีข้อมูลมากกว่ารัฐบาลอีกสื่อสารชัด
อ่า
สื่อสารตรงกว่ารัฐบาลอีกอะค่ะ
แหมผมนึกถึงอันนี้ขึ้นมาเลยนะ
อืม ค่ะ
นึกถึงท่าทีที่นุ่มนวลสุภาพประนีประนอมของคุณภูมิธรรมเนี่ยผมนึกถึงณวันที่มีประชาชนเนี่ยเขากังวลเรื่องเกาะกูดจำได้ไหม
จำได้เซ
อ๋อนะเออแล้วก็ถูกด่าว่าเป็นพวกคลั่งชาติ
อีพวกหน้าเดิมหน้าเก่า
อ่าหน้าเดิมๆคลั่งชาติ นะ คือคนไทยเนี่ย
ค่ะ
ถูกชี้หน้าด่าว่าคลั่งชาตินะจากผู้บริหารประเทศแต่ในขณะที่เวลาแบบนี้นะโอ้กับกัมพูชานี่แหม
ค่ะ อ่อนน้อม
อ่อนน้อมถ่อมตนกันเสียเหลือเกินนะครับคือที่พูดเนี่ยไม่ได้ว่ากระหากระหายสงครามอะไรนะเดี๋ยวก็จะมีคนมาแขวะว่ามึงก็ไปรบกับเขาสิมันก็ไม่ใช่
จริง ค่ะค่ะ กูไม่ลบ
เออ
ไม่ใช่หน้าที่
ไม่ใช่หน้าที่เราเราเนี่ยนะเราก็คอยให้กำลังใจ
และต้องกระทุ้งถึงผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบโดยตรง
นะครับ อืม
ทำไมอะคะ เราขอแค่ความรับผิดชอบ หรือการกล้าพูดเพื่อแสดงจุดยืนนะคะ
อืม
จุดยืนที่หลุดออกจากปากผู้นำเนี่ยมันยากนักเหรอคะ มันมันใช่เรื่องที่ต้องมาขอกันไหม ควรจะนำเราด้วยซ้ำไปถูกไหมพี่ก้องอืม
อืม ครับ